สามเฒ่าพาเที่ยวถนนโบราณ และไปดูไฟเมืองกันนะจ๊ะ ช่วย support สามเฒ่าพาเที่ยวด้วยการกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ผู้ติดตามไม่ถึงพันคน ไอโฆษณาที่เห็นแทรกเข้ามาเนี่ย พวกเราไม่ได้ตังค่ายานวดเลย ขอบคุณนะคะ ไปเที่ยวกันเลยจ้า
ที่ไหนคะพามาเที่ยวในเย็นเนี้ย
ถนนโบราณชื่อว่าเหอแฟง เป็นถนนสมัยราชวงศ์ซ่งนะครับ ก็เหมือนกับเมืองจีนทุกเมืองนะครับ
อ่าไป
ที่จะต้องมีเมืองโบราณ ถนนโบราณไว้ขายของครับ
อืม
ไปดูกันครับ
การมาถนนโบราณเหอฟังนี้จะมารถเมล์หรือเรียกตีตี้ หรือจะนั่งรถเมโทรก็นั่งสายหนึ่งมาลงที่สถานีติ้งหลานลู่นะจ๊ะ
นี่ปิ้งย่าง สิบไม้สามสิบ เราจะมารีวิวนะคะ อันนี้ สิบละสิบห้าสิบไม้สิบห้าหยวน
สิบไม้สิบห้าหยวน
อร่อยไหมเข็ม ติดน้ำแม่ออกมาเลย เป็นไง อร่อยไหม อร่อยนะ นี่มันเหมือนกันยังไม่ยังไม่แห้งพออ่ะ มันเหมือนอันนั้นมันแห้งกว่าที่เราเคยกินอ่ะ first time
ไปได้ยัง
ร้อนระวังร้อนเปล่าลองกินดูดิแต่อันนี้ต้องยี่สิบหยวน ที่เราเคยกินถ้วยละสิบสิบห้าหยวน
แต่ต้องเดินเข้าไปหน่อยนะ
เออ นี่ร้านแรกเลย
ก็สิบหยวนเหมือนกันแต่
ฮะ
แล้วนั่งเนี่ย
นี่สิบห้าหยวนเคยกินสิบหยวน
เออ เคยกินสิบหยวนเหมือนกัน ใช่ เป็นไงเต้าหู้เหม็น ร้อนไหม
เห็นไหม
เหม็นไหม
เหม็นไหม
พอทนไหว พอหลักไล่
โอเคก็กด Like ใช่กดแชร์ It's okay
แล้วต้องเอาน้ำข้างในด้วยอ่ะ
ไม่ก็คือเต้าหู้
ที่เราเคยกินมันอร่อยกว่า อันนี้มันไม่หอมขึ้นช่ายไงมุ
อ่า
เนาะอันนี้อร่อยกว่าเนาะ อันนี้ขึ้นช่ายยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
แต่ไม่เหมือนเท่าที่คิด
เออยายจ๋าหน่อยสิเข็มกำลังกินอะไรอยู่ ปลาหมึกนะคะยายจ๋า อันนี้คือ
ปลาหมึกหม่าล่า
หม่าล่า อันนี้คือเต้าหู้เหม็นนะจ๊ะ
ก็อย่างที่รู้กันว่าถนนโบราณของจีนน่ะมักจะเป็นร้านขายของขายของกินเต็มไปหมด ตามกันต่อนะจ๊ะ เราจะไปกินอะไรกันต่อ
เสี่ยวหลงเป่าได้ได้กินป่ะไปเซี่ยงไฮ้ได้กินป่ะ
เออ ไม่ได้กินอ๋อได้กินแต่แบบเป็นร้านเล็กๆเอาไหมนะ
หยุดหยุด
เออไม่เคยกิน เข็มลองไหม
เออ
อันนี้ แพมกันนะยี่สิบแปดหยวนเนี่ย
อ่า อ่า
เกมตกใจว้าว อ่ะ
ดูด
เร็วๆเลย
ดูดดูดดูด
ดูเข็มดูดเอา ร้อนนะระวังร้อนต้องยี่สิบแปดหยวนระวังร้อนนะ
อืม
อืม รสปูอร่อย
เออ
อืม
ถึงว่าถึงแพงมั้งเพราะมันรสปู อุ้ยร้อน อืมเข็มอ่ะ
เหมือนซุปปูไหม
อ่ะรูรูนี้รูนี้อ่ะ
อืม
คาว คาวมาก
<laughs>
ใช่อ่ะหมดละเลยแต่แป้งเราเปิดดูไหมแป้งมันมี
มีไส้อยู่นิดหน่อย
มันคือเนื้อปูที่มันมันมันเป็นแบบปูลอยๆอย่างเงี้ย
เออ
เออ
มีคาวหน่อยนึงมันคาวก็ปู
เอออ่ะกินให้หมดหมดอ่ะเข็มถือเลยป้าไม่
ไว้
กินอะไรอ่ะกินกินแป้ง
กินแป้ง
กินแป้ง
ด้วย
นิดเดียวเอง
มามานะกินแป้งมามากินแป้งให้มานี่คือที่เหลือนะครับ
แล้วข้างในมันมีอะไรข้างใน
ข้างในก็เป็นไส้นี่แหละ
หลังจากที่เราดูด
เออเออ
ดูดดูดเนื้อหมดปุ๊บน้ำหมดปุ๊บก็เป็นแป้ง
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ก็มีเนื้อ
อ่า
เนื้อปูเศษเนื้อปูอยู่
ถึงว่าต้องยี่สิบแปดหยวนเราก็เอ๊ะทำไมไส้หมูมันแพงงี้วะ
ที่เซี่ยงไฮ้สามสิบกว่าหยวน
เหรอ
แต่นั้นของ
ยี่ห้อ
ของยี่ห้อ
อ่ะให้คนอื่นเนี่ยอ่ะ
แป้งอร่อยไหม
เป็นไงบ้างแป้งอร่อยไหม
อืมแป้งอร่อยไหม
รีวิวดู
สรุปกินทีเดียวพอแล้วไม่เอาปูเป
อ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
เฉย
แป้งก็ นุ่ม อร่อยแป้งก็นุ่มนะแล้วก็อร่อยดีอ่ะลองกินดูดิ
ๆอืมปูมันหืม ขนลุกเลย
ทำไม
ปูปูปู
try
ถั่ว
ปุ๊บ โอเค
เค็ม ลองกินดูถั่ว ของฟรี
ขนมถั่วร้านนี้อร่อยอ่ะ เลยต้องกลับมาซื้อเพื่อเป็นเสบียง
โอ้นี่น้ำตาลเนี่ยเข็มแต่ก่อนป๊าป๊าเคยกินแบบ ที่พิโลกเขาทำกันเยอะนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเลย มีการหมุนด้วยมีเป่านะ เป่าเป็นรูปต่างๆเป็นรูปกวาง
没事，你点哪一个？
สามสิบห้าหยวนแต่สามสิบห้าเลยนะ
ขายขายฝีมือ
มีรูปตุ๊กตาด้วยนะ ตุ๊กตา เข้ามาดูอะไรเหรอครับ อ๋อร้านขายยา มีแต่คนไอ ร้านขายยา อืม
ได้กินบุหรี่
อ๋อเต้าหู้ มียูนิโคลอ๋อมินิมินิโซอ่ะอืม นี่เอานี่ให้ชิมชา อืม ออกหอมหอม ชาแต่ร้อนดี ลองอะไรอ่ะตอนเนี้ย
อันนี้ชาดอกแก้กวย
อันนี้ก็เป็นชา ชาดอกเหมือนดอก ดอกอะไรไม่รู้
อันนี้ชาลิ้นจี่
ลิ้นจี่เออใช่ใช่ลิ้นจี่
ลิ้นจี่เหรอ โอ้
ไอตอนนี้แบบป้าไม่รู้ว่าหน้าจอมันเปิดแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เปิดแต่กำลังอัดอยู่ค่ะ
อ๋อกำลังอัดอยู่ใช่ป่ะ
มาชิมชาร้านที่อยู่ติดกัน
อ๋อนี่ดอกแก้ควยนะ อืม แล้วเป็นชาลิ้นจี่
อ๋อเหรอ
อืมร้านนู้น อันนี้อันนี้ชาดอกใช่ไหม
อันนี้ชาดอกเก๊กฮวย
ดอกแก้ควยอันนี้ชาลิ้นจี่
กระบวนการชิมฟรียังมีต่อนะ คลิก
ลองชิมดูดิ ช็อกโกแลตเหรอ ลองโชว์กล้องดิที่เข็ม
เอ่อได้มาสาม
ลองกินดู
นี่อะไรสตรอเบอรี่
เออ Taste for free อืม ก็อร่อยดีนะ
เหรอ
อืม
เมื่อกี้ไปลองหูทุเรียน
คืออะไร
ถั่ว
หรือถั่ว
ให้ลองไปชิมดิ
เหนียวเหนียวหน่อยหน่อย
ตัวตับ
เหมือนเหมือนเนี้ยดิกินอารมณ์เหมือนกับไอ้นี่ กำลังกายศาสตร์เพราะมันมีความเป็นข้าวพองไงแต่อันแรกนี่คือมันถั่วเลย นี่เป็นข้าวพอง
อันนี้มะพร้าวเหรอ
ไม่เอา กินแล้วจะไม่ได้เหรอ กะทิเจือจางอะ กะทิเจือจาง
โอ้โหลูกอะไรเนี่ยข้างบนเนี่ย
ต้ม
อ่ะอยากดูหนังแบบสมัยก่อน
ดูหนัง
จำได้ว่าเมื่อตอนเราเป็นเด็กอ่ะก็มีแบบนี้นะแถวบ้านอ่ะส่องดูจ่ายตังค์แล้วก็ส่องดู
ปั้นรูปคน
คนจีนไม่มีฝีมือ
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ที่เคยกินที่เสฉวนอร่อยแต่เมนูอร่อย มันเหมือนกับไอ้กะหรี่ปั๊บกรอบๆที่เราเคยกินแต่ที่นี่มันแค่หกหยวน ที่วันนั้นเต็งซื้อฉันตัวเก้าหยวนที่ไอ้ถนนคนแค่คนเดิน
เฉินตูเก้าหยวน
กะละแมนมเหรอ
ไอเนี่ยไม่ใช่นม ก็เราไอ้เหนียวเหนียวขาวๆอ่ะ เห็นกินเห็นมันกินเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ละแม่เขาเรียกอะไรกอลจี้เหรอ
อืม
ไม่ใช่อะไร
Thank you
คาราแม
อืม
ลองกินน้ำใหม่
เอาอะไรป่ะ ไอติมไหม
ลองไอติมไหมล่ะ สิบบาท
อ่ะเรามาชิม
ปีใหม่ก็ให้นี่มา
มันคืออะไรก็ไม่รู้
อาชีกฉีก
เออใช่ค่ะอยู่
โอ้
อะไร
มันคือ
สติ๊กเกอร์
ข้างหลังมันมีซองบอกเนี่ย
อ๋อสติกเกอร์เพื่อความโชคดีเหรอ
อ๋อ
แจกอันนี้
อืม
มันเป็นอย่างนี้
ก็แต่เมื่อวานเราไม่เห็นได้เลยนะ เราไม่รู้เพราะอะไรเมื่อวานเรากินเราก็ไม่ได้
แล้วมันก็คือ magnet magnet
อันนี้เรามากินมี่สุยน้ำอะไรนะคิดดูมีสองแก้ว
ลูกแดงๆอ่ะ
ลูกแดงพุทรา
สตรอเบอรี่อ่ะ
พุทราอ่ะเปิดเลย
อีกอันนึงไม่เผือกเหมือนเดิม
อ๋ออันนี้เผือกเหมือนเดิม
ตอนนี้กินอะไรอยู่
อันนี้เป็นอันนี้เป็นน้ำ
รสชาติไม่เคยกินรสชาติใหม่
รสชาติใหม่ไม่ได้เคยกินพุทรา
อืม
เหมือนอะไรอธิบายถูกไหมเหมือนอะไร
สตรอเบอรี่
อะไรนะ
เดี๋ยวสตรอเบอรี่
เหมือนสตรอเบอรี่
อ่าสตรอเบอรี่เหรอไม่ใช่พุทราเหรอเดี๋ยวลองชิมดิ มันยังไม่ได้คนป่ะ เก๋ยังไม่ได้คนขึ้นมา
ยังไม่ได้คนเนาะเข็มต้องคน
ลูกแดงๆที่มันมันไอเรื่องเขาเอา
ไม่ใช่แล้วไม่ไม่ใช่สตรอเบอรี่ เหมือนพุทรา
เหมือนไอเรื่องฮาวาจือป่ะที่มันไปไปเก็บอ่ะ
ปลูกเออต้นต้นฮาวาเจือ
เอ้ยมันมันเรื่องฮาวาจือป่ะวะไอที่นางเอก
ใช่ใช่ที่ไปเก็บขาย
หูลูกมันไปถังทำถัง
ไปทำ
เออ
หูลูก
เผือกอันนี้เผือกนะจ๊ะ นี่สวยก็มีไส้เผือกแล้ว พุทรา พุทราเชื่อม
หวานหวาน หวานมาก
อาเข็มไส้เผือก
หวาน
สิ้นสุดถนนโบราณ มองไปฝั่งตรงข้าม เอ้า มีร้านขายของเห็นคนเดินถือของเต็มเลย ข้ามไปดูดีกว่า
ไป เขาอยู่ไหนกันนะ ฟู้ดทรัคอ่ะ
อ๋อ มันก็เป็น ตลาดนัดยามเย็นนี่เอง
มีใครเคยกินแอปเปิ้ลสีดำบอกมาหน่อยนะ
อืม
ร้านค้าที่มาขายของก็คล้ายๆกับที่เราไปตลาดเช้ากันนั่นแหละ แต่ของมันก็จะไม่ได้มีหลากหลายเท่าตลาดเช้านะ แต่ก็พอมีของให้เราจับจ่ายซื้อของได้
เครื่องในวัว
อะไรเชอรี่เชอรี่เหรอ
ยี่สิบ สิบเก้าใช่ป่ะยี่สิบ
ก็ยี่สิบแปดไง
非常新鲜的，可以买一盒尝尝。
ใช่ป่ะจำไม่ผิดใช่ป่ะยี่สิบใช่ไหม
เราซื้อสิบเก้าจุดแปดแต่ว่าเราซื้อมันหนักมันหนักครึ่งโลไง อันนี้ไม่รู้ว่านี่ขายเป็นบล็อก
ไม่ไม่ เหมือนกันวัน เพราะว่าฉันไปดูมันไปดูไปดูมาแล้ว เป็นบล็อกแต่มันไม่ใช่
เธอชิมตลอด
เออกินหมด
นมอัดเม็ด
อ่าเนี่ยนมอัดเม็ด
อืม
เป็ดรมควันทั้งตัวก็มี
เข็มสนใจอะไร
ขอให้เราชิม
ได้กินมาเข็มก็จิบไปชิมดิ
อืม นั่นคืออะไรอ่ะ
เนื้อ
ไหนลองกินหน่อยดิ ได้ปะเอาไปเอาหน่อย
牛百叶吧。
มันคือข้าวเกรียบ
จุดหมายต่อไปของค่ำคืนนี้คือไปชมไฟเมืองหางโจวกัน นั่งรถเมโทรไปลงสถานี Citizen Center
ทางออก เอ็ม หนึ่ง ว้าว
เดินเข้าไปในสวนสาธารณะกัน
เข็มถามว่าตึกอะไร
Hangzhou Qinzhong Xincheng Citizen Center.
มันตึกเชื่อม
อันนี้ละมั้งเนี่ยน้ำพุเนี่ยน้ำพุเนี่ยเนี่ย
ใช่มันไม่มีอ่ะในรูปมันมีอ่ะแต่ตอนนี้มันไม่มี
เออ นี่คือเนี่ยเอาแสง เอาแสงลงไปข้างล่าง
อืม
อืม
อืมน่าสวยนะตึกอะไรเนี่ยสวยเนาะ
สวยไหมครับ
ถ้าไปที่เฉินตูเราก็จะเห็นแค่ตึกเดียวใช่ไหมต้องเดินอีกตึกหนึ่งแต่อันนี้มันคือ ตึกที่อยู่รอบตัวเราเลยนะจ๊ะ ในสวนสาธารณะ นี้
ตอนหน้าจะพาเดินทางจากหางโจวไปหุบเขาเทวดา ไปดูว่าเป็นอย่างไร เป็นกำลังใจฝากกดติดตามช่องหน่อยนะคะ จะได้มียอดติดตามถึงพันคนเสียที ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันทริปหน้านะคะ